ชุดทดสอบบอร์ดอินเวอร์เตอร์ง่ายๆครับ ง่ายจนไม่ต้องทำอะไรละ อันนี้เป็นตู้เย็นซัมซุงครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ส่วนตัวนี้เป็นมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนนะครับของ Air Inverter ไปคุ้ยขยะมาครับ คุ้ยขยะมาก็คือเนี่ยครับเป็นมอเตอร์ DC ครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบที่ไม่ได้มีวงจรในตัวครับ เป็นมอเตอร์ที่ใช้ไฟที่ต้องใช้บอร์ดขับอีกทีหนึ่งครับ ก็คือมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้บอร์ดขับอินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานได้ ก็คือมันทำหน้าที่เหมือนเป็นคอมเพรสเซอร์ครับ ก็พอดีเลยครับได้มาก็เอามาใช้สำหรับ test บอร์ดอินเวอร์เตอร์เลยครับนะครับ ทดสอบนะครับ ลองเสียบปลั๊กดู ก็คือต่อสายให้มันตรงครับ การต่อสายก็ง่ายๆครับก็มี WVU ครับ ตัวมอเตอร์ตัวนี้มันเขียนไว้ข้างตัวมันแล้วตามสเปคครับ ก็ลองใช้ดู มันหมุนนะครับ มอเตอร์หมุนก็คือบอร์ดไม่ได้เสียครับ ก็คือใช้งานได้ครับ แล้วมันก็จะค่อยๆ ปรับ speed ไปเรื่อยๆครับ เหมือนเป็นคอมเพรสเซอร์ตัวหนึ่งเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อกล่องซื้อกล่อง test อะไรให้มันยุ่งยากครับ มีแค่นี้ก็ใช้ได้ครับ ง่ายๆครับ แค่ใช้ test บอร์ดทั่วไปครับ แจ่มจัด